<coughs> มาจ้ะพี่น้องจ้า เหลากุ้งค่ะ เหลากุ้งสดใส่กระเทียมโทนดองค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ซดน้ำโก๊กๆ ก่อนนะ กราบสวัสดีนะจ๊ะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา แม่แม่พี่พี่ๆ ค่ะ หญิงหญิงไงผู้บ่าว หน่อไม้ฝรั่งค่ะ กุ้งสดค่ะ กุ้งตายแล้วมันไปสดยังบุ <laughs> แซ่บ กระเทียมกรอบๆ เห็นปะ ผักกาดกวางตุ้งหวานครับ มาด้วยไง พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนค่ะ ทางกินแซ่บกินนัวนะจ๊ะ เปลี่ยนลุคค่ะแม่ มากินกุ้งนำกันจ้าอ้าย น้ำตำมั่วมาก สวยปะ <laughs> กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะ ทำไมถึงเป็นกระเทยครับ พะนะเพิ่นว่า คอมเมนต์นี่พี่น้องจ้า อยากเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าดันมีอนาคอนดาก็เลยได้เป็นกระเทยค่ะ <laughs> แต่ละคอมเมนต์นี่ โอ้ย หลาย คนเรามันไม่สามารถเลือกเกิดได้ค่ะ เลือกที่จะเป็นคนดีกับพ่อของพ่อของแม่ก็พอค่ะ หนูก็แปลกอยู่ หนูก็อยากเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าเหลียวเบิ่งทางใต้เจ้าของจั่งใดเป็นอนาคอนดาจั่งซั้นละหญิง <laughs> แม่นบ่เธอ แซ่บๆ นำกันไปจ้า สะระแหน่หอมๆ แต่คืองามแต่ว่ามันนะ น้ำตำนี้จะให้เป็นน้ำตำน้ำปลาร้าของเอื้อยอิหล่าพากิน สูตรแซ่บนัวนะคะนี่ ที่เห็นน้ำมันแร่ๆ ดำๆ หนูเอาปะทะกับน้ำอีปูค่ะ มันเลยได้น้ำแซ่บนัวแบบนี้ค่ะ ฉันแซ่บ เธอเฮ็ดกินคือฉันเบิ่งเด้อเธอ ผู้ใดที่บ่กินกุ้งดิบค่ะ แนะนำลองเบิ่งค่ะ บ่เสียหาย ล้างผ่าอันกลางๆ นี้ออก ล้างด้วยน้ำสะอาด แช่น้ำโซดาค่ะ ล้างเกลือค่ะ แช่กับตู้เย็นไว้พี่น้อง เอา อันนี้เขาเรียกว่าหยังวะ เดี๋ยวคิดก่อนเด้อ <laughs> ผักใบเลื่อยค่ะ บ้านหนูเอิ้นว่าหอมเปรย์ค่ะผู้บ่าว บ้านผู้บ่าวเอิ้นว่าหยังเนาะจ้า <laughs> ฉันจะกินให้เธอเบิ่ง หญิงๆ ทุกผู้ทุกคนนี่แหละพี่น้อง นี่ สะระแหน่ลงไป กระเทียมโทน รสดีหลายหลายมื้อนี้ ไทบ้านหนองโพด ป๊าด ขอบอกอีกนะคะ นัว หวาน ฉ่ำ โอ้ย ฉันชอบ หญิง กระเทียมโทนนี่แฮงแซ่บคัก ฉันสิบอก มันตำบักหุ่งฉันแซ่บอีหลีมื้อนี้เธอ วันไหนวันไหนก็แซ่บค่ะ ถ้ากินน้ำตำปลาร้าเข้าไป โอ้ย แซ่บ เอาเป็นว่าหนูแซ่บค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ มอบให้พี่น้องเบิดสุขุทุกคน คำยังไงไปนำหนูจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมให้หนูนะคะ ขอบคุณทุกๆการซัพพอร์ตค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ หนูดีใจมากเลยค่ะ มีกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆทุกคนค่ะ FC ทางกินแซ่บกินนัวทุกๆช่องทางค่ะ ที่รักและเอ็นดูหนูนะคะ นี่ค่ะ
ช่วยอะไรตัวเองอ่ะ
บักพริก ลุคนี้ให้หนูผ่านไหมคะ สไตล์นี้ให้หนูผ่านไหมคะ หนูสวยไหมแม่ <laughs> เอาเป็นว่าแซ่บ เอาเป็นว่านัว เอาเป็นว่าจัดแซ่บๆ นัวไปนำหนูค่ะ เลิศนะเมนูนี่ แซ่บสำหรับผู้ชอบค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าพบกับหนูคลิปหน้าเด้อจ้า พบกับหนูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า